สวัสดีค่ะวันนี้ครูพี่หล่อสุดเท่กำลังเดินทางมาท่องเที่ยวที่ลาวนะตอนนี้เรากำลังจะไปที่สถานีวังเวียงนะคะตอนนี้นั่งรถไฟความเร็วสูงนะคะเนี่ยนะคะนี่นี่คือคณะที่มาจาก ร้อยเอ็ดนะคะ มาจากยโสธรใช่ไหมคะโอ้ยินดีค่ะ อันนี้มือโปรค่ะหลวงพี่แบงค์นะคะ หลวงหลวงพี่แบงค์กับพี่น้อยนะคะ น่ารักมากเลยขอบคุณหลวงพี่แบงค์ที่มีภาพสวยๆให้คณะนะคะ ค่ะเนี่ยผู้จัดการทัวร์นะคะคุณจิมน่ารักมากนะคะถ้าใครอยากจะมาเที่ยว ที่ประเทศลาวนะคะมาที่ทัวร์อะไรนะคะ
สมชัยทัวร์ค่ะ
อ่าสมชัยทัวร์ยินดีที่จะบริการทุกท่านนะนี่เป็นบรรยากาศที่ ขบวนรถไฟความเร็วสูงนะคะ เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นการ นี่เดินทางนะนี่คณะนะคะ ค่ะคณะนะคะนี่ค่ะคนสวยๆแถวนี้ก็มาจากคณะเดียวกันนะคะจาก ร้อยเอ็ดนะคะ
ตอนนี้บอกว่าอยู่หนองคาย
ตอน ไม่อยากจะบอกว่า บอกว่า เออจริงๆแล้วจะมาสัมมนาที่ หนองคายแต่ปรากฏว่า มาถึงลาวนะคะ อันนี้เป็นความจำเป็นพิเศษนะคะ
หนาวมากเลยที่ลาว
อ๋อหนาวมาก
ใครจะมาให้เสื้อกันหนาว
ใครจะมาเสื้อกันหนาว
เสื้อกันหนาวหนาวนะ
ค่ะ
เอาหมวกไหมพรมมาด้วยนะ หมวกไหมพรมเสื้อกันหนาวเสื้อไหมพรมด้วย
นี่เป็นบรรยากาศนะคะเดี๋ยวสักพักหนึ่งอีกประมาณไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงเราก็จะไปถึงวังเวียงแล้วนะคะเดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปใหม่นะคะสวัสดีค่ะ